สวัสดีครับผมพบกับมือเก่าฟิชชิ่งแล้วครับผมวันนี้พาพี่ๆน้าๆมาที่หมายต้นสนนะฮะเป็นหมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหมายธรรมชาติครับผม คลิปล่าสุดที่ผมจะลงไปก็ตั้งใจจะมาที่หมายต้นสนนะฮะแต่วันนี้วันนั้นมานาๆมาตกกันเยอะครับผมวันนี้มากับประตูสองคนเหมือนเดิมครับเป็นวันธรรมดานะฮะ นาๆมาตกกันไม่เยอะครับวันนี้ก็มีผมเอารถมาจอดตรงนี้คันหนึ่งแล้วก็เลยไปข้างหน้าตรงนั้นจะเป็นหมายกว้างกับตรงนี้นะครับ ก็เห็นมีนาๆเขาเอารถจอดไว้คันสองคันครับยังไม่ได้เดินไปดูนะฮะ ก็เป็นหมายธรรมชาติครับหมายนี้ก็คือค่อนข้างอ่าเป็นหมายแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ตรงข้ามหมายนี้ก็จะเป็นหมายสามสิบบาทของช่างน้อยที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะฮะเป็น อี พี อะไรจำไม่ได้นะครับผม ก็รอติดตามฮะวันนี้ตีตะกร้อหน้าดินทั้งหมด หกเจ็ด คันนะครับผม น้ำวันนี้มาถึงน้ำค่อนข้างจะลดลงยังไม่ขึ้นน้ำยังไม่ขึ้นนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะ ยังไงก็รบกวนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราติดตามผลงานฮะวันนี้จะได้แต้มหรือจะกินแห้วฮะเพราะเป็นหมายที่ได้มาตกครั้งแรกเหมือนกันครับผมโอเคครับผม โอเคครับผมลงทั้งหมดเป็นคันเก้าฟุตนะฮะเก้าฟุตทั้งหมดหกคันครับเดี๋ยวดู ว่ายังไงเพราะว่ายังไม่รู้ว่าน้ำตอนนี้ก็น้ำยังไม่ไหลนะน้ำยังไม่เดินนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมพาเดินดูหมายนะฮะ หมายที่ผมตกก็ จะมีเหมือนกับก็ทำเป็น เป็นซุ้มไว้นะฮะเป็นศาลาเล็กๆไว้ใช้ผ้าใบทำนะฮะรถผมก็มาจอดอยู่ ประมาณนี้ครับ ข้างหน้าก็เป็นทางเข้ามาเป็นทางเล็กๆนะฮะ ประตู <laughs> แผนกปั้นเหยื่อเหมือนเดิมครับประตูครับ ก็พอเลยหมายของผมเดินมาทางเต็นท์เนี่ยอึ๊บ อ่าทางนี้ก็จะโล่งครับ นู่น ทางนู้นเป็นจะเป็นหมายกว้างหมายใหญ่เลยครับตรงนั้น ก็มีนานาเข้ามา มาจอดอยู่หนึ่งคันนะฮะลงคันไปแล้ว ผมก็ยังไม่เคยมาไม่รู้ว่าทางนู้นเศษหินจะสว่างจะเยอะไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมลองเอาขึ้นหนึ่งคันนะครับติด น่าจะเป็นเศษหินนะฮะเยอะตรงไหนที่ผมตกหมายเนี่ยฮะเนี่ยเป็นศาลาเล็กๆกระต๊อบเล็กๆนะครับผม ก็ขอโทษเสียงเรื่องเสียงเรือด้วยฮะเรือเยอะมากครับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มานะครับ หมายต้นสนนะฮะประมาณนี้ฮะ นะครับตรงนี้ก็เป็นทางเดิน ไปเรื่อยๆจนนู้นจนสุดตรงนู้นนะครับ ก็ผมเริ่มลงคันนะฮะเป็นเวลาสิบโมงตรงนะฮะลืมบอกไปครับเมื่อกี้ เป็นเวลาสิบโมงตรง ยังไม่มีตอดไม่มีอะไรเลยครับผม โอเคครับผม
พ่อพ่อพ่ออันแรกอันแรก อันแรกนู่น คันสุดท้ายนู่น
ใช่เหรอ เนี่ยนะ
เออ
ไม่ใช่ใบไม้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โน้มโน้มอยู่ตะกี้เนี่ย อันแรกลำอันแรก
โอ้ประตู
ไอ้ถ่ายยังนี่
ตายแล้วกินเบามากเลยครับ ผมนึกว่าใบไม้ร่วงใส่ <laughs> เพราะเมื่อกี้ใบไม้ไม่ร่วงใส่ปลายครับปลายเอ็นใช่ไหม เนี่ยโอ้ย ตะโกมาแต้มหนึ่งแล้วครับ ลงไม่ได้ประมาณสักสิบห้านาทีครับผม โอเคครับ ก็ผ่านไป เกือบจะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะตอนนี้สิบโมงห้าสิบห้านาทีนะครับผม เราเริ่มลงคันตอนสิบโมงเช้านะครับผมแล้วตอนนี้ได้มาหนึ่งแต้มตะโกกไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ กลางวัน ก็มีน้ำมาตกนะฮะแต่ไม่เยอะเหมือนวันหยุดนะฮะไม่เหมือนวันเสาร์อาทิตย์ ก็ยังว่านะครับหมายธรรมชาติหมายฟรีฮะใครๆก็อยากจะมานั่งตกนะครับ วันนี้ออกอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะฮะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับผม ผ่านไปร่วมๆชั่วโมงนะฮะได้หนึ่งแต้มนะฮะตะโกก ก็ผมลงฝั่งนี้ห้าคันนะฮะ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามกันเยื้องๆไปไม่ใช่ตรงข้ามฮะเยื้องๆถัดไปอีกสองคันนะครับ ไอ้ตรงด้านหน้าผมมันค่อนข้างจะมีหินเยอะนะฮะเลยไม่อยากลงเยอะครับเพราะเวลา ช่วงที่เราเอาปลาขึ้นเนี่ยเวลาเราหมุน หมุนลอกช้าไปเนี่ยถ้าสายหย่อนนิดนึงก็จะติด รู้สึกมันจะมีเศษหินเยอะครับก็ต้องรีบหมุนนะครับ โอเคครับผมรอติดตามผลงานต่อไปฮะจะมีแต้มที่สวยหรือเปล่าฮะตะโกกไซส์สักโลนึงจะมีให้เห็นหรือเปล่าฮะวันนี้ โอเคครับ หัวแล้วครับ พอดีผมไม่วางไปเก็บคันทางนู้นนะ เห็นว่าประตูบอกกันโน้มเลยใช่ไหม ไม่ต้องเอาขึ้นสูงขนาดนั้นได้ไหมปลายคันลุ้นนิดนึงเดินเดินไปข้างหน้าหน่อยก็ได้เออ เอาเอาถ่ายถ่าย อืมตัวไม่ใหญ่ ปลานั่นแหละ อืม ตะโกเหมือนเดิมครับ อู้ยเงียบมากแต้มสองครับ ไซส์เท่ากันที่เราได้แต้มแรกอะ นึกว่าตัวใหญ่ <laughs> โอเคผ่านไปน่าจะ ชั่วโมงกว่าแล้ว แต้มสองเพิ่งมาครับ แดดร้อนมากครับวันนี้โอเคครับผม หลุดพอดี
ไม่ใกล้เกิน
ก็สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆนะฮะ ผมก็ยังอยู่ที่หมายต้นสนนะฮะแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงตรงนะครับ เราเริ่มเข้าก็เมื่อตอนเวลา อ่าสิบโมงเช้านะฮะผ่านไปสองชั่วโมงก็ได้ตะโกกแต้มไม่ใหญ่ครับ มาสองแต้มวันนี้ ค่อนข้างจะเงียบเลยครับเพราะว่าผมมองไปดูทางน้าๆที่เนี่ย มือผมชี้ไปก็เลยที่ผมวางคันไปเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้เอาปลาขึ้นเท่าไหร่นะฮะ ผ่านไปสองชั่วโมงชั่วโมงละแต้มเนี่ยถือว่าเงียบมากครับ แต่ก็ยังว่าฮะหมายธรรมชาตินะครับ มันไม่มีอะไรจะรู้ว่าปลาเล็กปลาใหญ่จะมากินหรือเปล่านะฮะ ผมหันมาลงฝั่งนี้สามคันนะฮะแล้วก็ฝั่งที่ประตูนั่งเฝ้าอีกสี่คันนะครับ เปลี่ยนฝั่งบ้างฮะแต่ก็ได้อยู่ฝั่งฝั่งที่ประตูนั่งนะฮะได้สองแต้ม ได้เป็นปลาตะโกกนะฮะกำมงกำมังยังไม่เห็นนะครับ ก็โอเคครับนะนะไงก็รอติดตามต่อตอนต่อไปแล้วกันครับ ว่าจะมีแต้มไซส์โลไซส์สองโลมากินคันเราเปล่าฟุกๆนะฮะ โอเคครับผม
ว่าจะอยู่ไหม
ไม่รู้
โอ้ไม่น่าอยู่
ฮะ
น่าอยู่มันบอกอยู่เลยเอา เอาเธอมา อืม
ไม่ได้ถ่ายปลายคันเลยนะเอ้ยประตูวัดให้ครับ ผมก็นั่งมองฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยแต้มสามครับ อันนี้ไซส์เล็กกว่าเก่าหน่อย ยิ่งตกยิ่งเล็ก
<laughs>
เออ ไซส์ใหญ่ๆไม่มีเลยวันนี้ หมายธรรมชาตินะฮะเราก็ไม่รู้ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่จะกิน ร้องด้วย ไม่ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตะโกครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้ว
เอาที่ช้อนไหม เอาที่ช้อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง กินเบามาก
อืม
กำลังนั่งกินข้าวอยู่ครับนะโอ้โหกินโคตรเบาเลย แบบ เหมือนมันไหลอะเบามากเลยครับตะโกกแต้มสี่ครับ วันนี้มีตะโกกอย่างเดียวครับผม ก็ไซส์ก็โอเคครับผม แต้มก็โอเคครับ แต้มสี่ครับผม โอ้โห มันดึงเข้าต่อว่ะเฮ้ย หลุดแล้ววันนี้ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้โห เบามาเลย โอ้ใส่ โอ้โห คันนี้มันคันนี้สี่แต้มแล้วนะนี่คันนี้กินคันเดียวสี่แต้มเลยแต้มแต้มแต้มมีห้าคันนู้น ไซส์เดียวกันฮะ ตะโกกอย่างเดียวเลยครับวันนี้ ก็ผมมันตั้งถ่ายลำบากครับเพราะว่าหมายที่ผมนั่งนี่ค่อนข้างจะร้อนมากเลยครับ มันสงสารสงสารกล้องนะ ก็คือบางครั้งก็ไม่มีช็อตปลายคันสั่นบึ๊บบึ๊บแทบไม่มีกินเบามากครับหมายนี้ครับ ตะโกกแต้มห้าครับผม ประมาณนี้ครับตะโกกครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาเดินดูหมายครับ นะนะ อ่าตรงที่ผมตกนะก็อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยครับ จะมีทำเป็นกระต๊อบน้อยๆไว้ให้นะประตูนั่งอยู่ข้างในครับ หลังจากนั้นก็เบี่ยงอีกฝั่งหนึ่งก็เนี่ยเดินได้ เดินมาได้เรื่อยก็หมายนี่กว้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่วางคัน มันเหมือนกับเป็น เป็นอะไรผมไม่มั่นใจเหมือนกับเป็นท่าเป็นอะไรมันมีทางลงทั้งหมดสามทางฮะตรงนู้นทางหนึ่งเป็นบันไดลงฮะ นี่นี่บันไดหนึ่งแล้วก็นู้นนี่บันไดหนึ่ง มีทั้งหมดสามบันได เนี่ยตรงนี้จะโล่งนะครับเนี่ยวันที่ผมมานะ ตรงนี้นะเขาจะมากางเต็นท์นอนไม่มีที่จอดเลยฮะวันที่ผมมา ทำคลิป ล่าสุดเนี่ยฮะ อี พี หกสิบเก้ามั้งครับ เนี่ยทางเข้าตรงนี้จะโล่งครับ เดี๋ยวไปทักทายน้าๆก่อนครับ ก็มีน้ามาคันเดียวครับวันนี้ สวัสดีครับพี่ <laughs> ได้ตัวยังครับผม
ยังไม่ได้เลยครับ
โอเคครับ
ไม่ไม่เอาเลยครับ
เหรอมันแต่วันนี้เงียบจริงนะ ผมก็ได้
ไม่ปกติตรงเนี้ยคนตกเยอะมากนะครับ
โอ้โหรอบก่อนผมเข้ามาไม่เข้าไม่ได้เลย
ใช่ครับ
เขากางเต็นท์นอนยาวตรงนี้เลยอ่ะเราเลย
มาสายหน่อยไม่ได้นะ
เราเลยต้องออกออกไปข้างนอกไม่มีที่ตกเลยถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะเยอะมาก วันนี้ถือว่าสะดวกเลยนะแต่ปลาไม่ไม่ไม่ค่อยเข้านี่
กินนะไม่เข้า
น้ำเขาไม่ได้เลยครับเนี่ยลงหน้าดินเหมือนกันครับ เงียบฮะวันนี้น้ำไม่ค่อยไหลด้วยน่าจะเป็นลมซะมากกว่า นี่ครับก็เดินมาเรื่อยๆ โอ้น้าเขาลงเยอะเนี่ย เบสด้วย เดินมาทางนี้โอ้โห โอ้โหนี่ไงผมเจอแล้ว เนี่ยครับ ก็ล่องน้ำเนี่ยฮะถ้ามองตรงเข้าไปปุ๊บ ไอ้ฝั่งขวามือก็คือที่ผมเคยนั่งตกนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะไหลเข้ามา มาตามร่องนี้แล้วก็นี่ครับมาออกหมายใหญ่นี้เลย วันนี้ก็ถือว่าเงียบมากเลยมีน้าเข้ามารถมาคันเดียวมาสามคนนะครับ โอ้ ตัวเล็กเยอะเลยตัวเล็ก ผอมเลยกระดูกละ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับหมายธรรมชาตินะครับวันนี้ถือว่า ถือว่าสะดวกเลยครับเนี่ยที่จอดรถโล่งนะฮะปกติเต็มหมดครับ นู่นเนี่ยที่ผมนั่งตกอยู่นู้นนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไงไปดูไปดูคันใหม่ครับว่า จะพอมีแต้มไหมฮะเงียบเหมือนกันครับวันนี้ นานาเขาลงเจ็ดแปดคันเมื่อกี้แปดคันมั้งยังไม่ได้ตกหน้าดินไม่ได้สักตัวนะฮะ เห็นลูกชายหรือหลานแกตีกระสูบได้ตัวหนึ่ง โอเคครับ โอ้น่าสงสารจังเมื่อกี้ลูกนะสี่ห้าตัว
ที่ไหน
เนี่ยลูกมันอยู่ตรงรถเมื่อกี้ไปอ่ะเดี๋ยว
ตรงรถเราเนี่ยนะ
ไม่ใช่รถฝั่งนู้น
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอไก่ไก่ไม้หนึ่งให้มันก่อน ซื้อมากินไม่หมดครับ ตูดไก่ครับ
เอาลูดออกจากไม้ให้มันหน่อย
ฮะไม่ต้องรูดมั้ง
อืม
เอาลูกเอาไปเอา กินซะ
โอ้ไม่ออกจากไม้ให้มัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกให้มาเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะดึง เออ อ่ะพอมีแรงเอาดึงไว้ ดึงเออ <laughs> เก่งเลยนะไปเลี้ยงลูกนะ ไป
โบเบ
เลี้ยงลูกไป
หมดแล้วลูกหมดแล้วไม่มีแล้ว
มีแค่นั้นแหละหมดแล้ว นี่ครับเราก็ช่วยเหลือเขาได้แค่นี้ครับไก่มันเหลือไม้เดียวครับผม ไม่รู้จะช่วยไงนะ
ข้าวต้มมันมันไม่กินหรอก
เอาข้าวต้มมันมันกินไหมล่ะ
คงไม่กินอ่ะ
ไม่แน่นะลองลองแกะมาดูดิ
<laughs>
ข้าวต้มมาไหมแกะแกะมา มันมีข้าวต้มไอ้ แถวบ้านเข้ามาให้ฮะข้าวต้มทั่วไปเนี่ยครับมันรู้จะกินไหม
ข้าวต้มมัดนี่แหละ
ข้าวต้มมัดเนี่ยเนาะ หืม
มาอีกตัวแล้ว
โอ้โห
กินได้ไหมล่ะกินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้แกะแกะออกก่อนเด้มันจะไปกินยังไงอยู่นี่
ไม่มันกินเป็นหรือเปล่าล่ะ
แกะไปเถอะไม่กินก็ทิ้งโยนให้ปลากิน เอ่อออกจากใบตองให้มันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอาเออกินดีกว่าเอาไอตัวนี้ด้วยมา โอ้จะไป มันติดใบไม้แม่ เอา ระวังมือระวังมือ
ดีกว่าไม่มีกิน
อืมเออแกะอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนะไปใส่ปลาเนี่ยจะไปทิ้งไปเผา ไม่ต้องถ่ายปลาแล้วถ่ายหมากินข้าวนี่แหละครับ ทำบุญนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งหน่อยเด้อ ฮะเลขท้ายสองตัวไม่ถูกเลยเว้ย นะให้ดำ อืม หมากินข้าวต้มครับไม่มีอะไรกินก็ต้องกินอ่ะนะเดี๋ยวเก็บให้นะไอตัวนั้นครึ่งหนึ่งนะ โอ้โหอ้าวมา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 ตัวหนึ่งมานี่ นี่นี่กินไหมไหม อ้าวนี่ตัวหนึ่งอ้าว อืม
หมดละ
อ่ะโอเค ไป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 เลี้ยงลูกต่อนะนมยังยานอยู่เลยมันให้นมลูกอยู่เลยครับเนี่ย อืม ก็เหมือนกันทุกๆหมายนะครับ หมายนี้ก็ขยะเยอะมากครับทางทางเข้า ที่ผมขับรถเข้ามารถผมไม่จอดอยู่ซ้ายมือโอ้โห ผมก็เก็บมา มาเผาได้แค่นี้เพราะว่า ถ้าในป่าฝั่งนี้ฮะเต็มเลย เผาได้ที่เท่าที่เผานะครับ เผาเสร็จก็เดี๋ยวต้องเอาน้ำราดให้ดับนะฮะ เอาน้ำลดให้มันดับหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรากลับไปแล้วเผื่อมีลมมีอะไรพัดเข้าป่า ไม่ป่าซวยอีกนะครับ นี่ครับ ปกติตรงนี้ขยะเยอะมากครับก็ เป็นแนวก็เก็บๆเล็กๆน้อยๆมาฮะนะนะก็เหมือนเดิมให้ช่วยๆกันครับหมาย มันกินน้ำด้วย น้ำขึ้นกินสบายเลยลงมากินน้ำไป หมายธรรมชาติครับช่วยๆกันคนละเล็กละน้อยนะฮะเก็บได้เก็บฮะเก็บไม่ได้ก็อย่าทิ้งครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ผมลงคันเหลือแค่สามคันนะฮะ <coughs> ตอนนี้บ่ายสองโมงสี่สิบนาทีนะครับผมเกือบจะบ่ายสามนะฮะ เงียบมากครับผมก็อย่าไปดูแต้มกันครับนะนะ แต้มก็ประมาณนี้ครับเป็น เป็นปลาตะโกกล้วนๆนะฮะห้าตัวครับ ไซส์ก็ ไม่ไม่ถึงว่าเล็กไม่ถือว่าใหญ่ฮะ ห้าแต้มฮะวันนี้ ประมาณนี้ครับ ก็เป็นไซส์ตะโกกล้วนๆนะฮะปลาห้าตะโกกห้าแต้มนะครับผม ก็เหมือนที่ผมเคยบอกนะฮะหมายธรรมชาตินี้เรา ไม่รู้ว่าในน้ำมันจะมีอะไรบ้างนะฮะ จะแต้มใหญ่แต้มเล็กเราไม่รู้ฮะก็ต้องลองมาตกกันดูนะครับนะนะเป็นหมายธรรมชาติหมายฟรีนะฮะแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม เขาเรียกกันว่าหมายต้นสนนะฮะก็ลองมาดูกันครับผม ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆนานาที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะยังไงผมก็ขอรบกวนหน่อยนะครับผมช่วยรบกวนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องตกปลาช่องน้อยช่องนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับผม ปิ๊งปิ๊งปิ๊งฮะคลิปใหม่ๆของมือเก่าฟิชชิ่งจะได้ไม่พลาดนะฮะจะได้รับชมก่อนใครครับ ก็สามคันนี้เดี๋ยวทิ้งไว้สักสิบห้านาทีครับนะนะถ้าไม่ได้แต้มก็จอดละลีแล้วครับผมงานนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับเงียบมากครับผม แต่ก็วันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังนะฮะว่าจะได้แต้มมากแต้มน้อยก็มาตกก็เพื่อจะ มา อ่าให้นานาที่เข้ามารับชมจะได้รู้ว่ามันมีหมายฟรีนะฮะหมายธรรมชาติเราไม่ต้องไปเสียเงินนะฮะ ตรงข้ามกับหมายช่างน้อยที่ผมไปลงคลิปนะฮะตรงนั้นคันละสามสิบบาทเยื้องๆกันนิดเดียวครับผม เนี่ยวันนี้ วันธรรมดานี่เงียบนะฮะน่าตกมากแล้วก็ถ้าปลามันเข้ามันก็โอเคมีตัวฮะมันอยู่ที่หนึ่งเหยื่อเราด้วย อากาศหลายๆอย่างนะครับผมโอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ เงียบจริงๆครับก็อย่าฮะเดี๋ยว ติดคันแล้วฝั่งนี้สามคัน เงียบมากครับผม
กินคันของประตู
แล้วแปลกด้วยครับวันนี้กินคันนี้คันเดียวฮะสี่ตัวครับเนี่ย <laughs> กินคันริมคันเดียวฮะคันขวามือนี้สี่ตัวแล้วก็ไปกินฝั่งนู้นคันหนึ่งแต้มหนึ่งเป็นห้าตัวฮะ ห้าแต้มทั้งหมดครับวันนี้ เนี่ยครับหมายก็ประมาณนี้แหละครับ เนี่ยผมว่ารถไปจอดข้างใน ประตูก็นั่งประมาณนี้ครับก็อันนี้เป็น กระต๊อบที่นานะเขามาทำเพิงทำอะไรไว้แล้วก็รักษาความสะอาดฮะเผาก็ได้ประมาณนี้ครับผม ก็นานะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปให้นานะมานะฮะก็คือมาได้เลยครับผม มาใกล้ๆครับอยู่อำเภอสามโคกไม่ไกลครับจากกรุงเทพผมวิ่งมาก็ประมาณยี่สิบกว่าโลฮะจากรังสิตมานี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าโลโอเคครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ